Fabrizio Romano เผย โคนาเต้สัญญาไม่คืบ เรอัลมาดริดจ้องคว้าฟรี ลิเวอร์พูลอาจซ้ำรอยเทรนต์ สวัสดีครับแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่าน ช่องหงแดงอัปเดต คือพื้นที่สำหรับแฟนลิเวอร์พูลตัวจริง ที่นี่เรารวบรวมทุกเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลไว้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารล่าสุดแบบทันเหตุการณ์ วิเคราะห์เกมเชิงลึก เจาะประเด็นซื้อขายนักเตะ ไปจนถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของสโมสรแห่งนี้ วันนี้เรามีประเด็นร้อนแรงจากตลาดซื้อขายนักเตะ ที่ต้องบอกว่ากระทบถึงอนาคตของกองหลังตัวหลักของลิเวอร์พูลอย่างอิบราฮิมาโคนาเต้กันเลยทีเดียวครับ ล่าสุด Fabrizio Romano นักข่าวที่แฟนบอลทั่วโลกต่างยอมรับ ได้อัปเดตสถานการณ์สัญญาของโคนาเต้ว่ายังไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนลิเวอร์พูลยังไม่ได้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญากับเขาทั้งๆที่สัญญาปัจจุบันจะหมดในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ไกลเกินไปนัก ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ เรอัลมาดริดกำลังจับตาสถานการณ์ของโคนาเต้อย่างใกล้ชิด พวกเขามองว่าอาจจะมีโอกาสดึงกองหลังชาวฝรั่งเศสไปร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว ถ้าลิเวอร์พูลปล่อยให้เรื่องนี้ยืดเยื้อ ย้อนกลับไปตอนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลิเวอร์พูลคว้าโคนาเต้มาจากไลป์ซิกด้วยค่าตัว สามสิบหก ล้านปอนด์ และเขาก็กลายเป็นคู่หูสำคัญของเวอร์จิลฟานไดค์อย่างรวดเร็ว แนวรับที่มั่นคงในยุคนั้นช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์บอลถ้วย และยังมีส่วนสำคัญในการพาทีมลุ้นแชมป์ลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบติดลมหายใจเลยทีเดียว แต่แฟนๆ ก็คงเห็นแล้วว่า ฤดูกาลนี้โคนาเต้มีฟอร์มที่ยังไม่นิ่ง เขามีจังหวะผิดพลาดที่ทำให้ทีมเสียประตู และทีมก็แพ้ไปในบางนัด ทว่าหลังจากพักเบรกทีมชาติ เขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีขึ้น ดูมั่นใจมากขึ้น แต่ปัญหาใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่สนาม แต่อยู่ที่โต๊ะเจรจาสัญญา โรมาโน่บอกว่าต่างจากวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลที่มีการเจรจาต่อสัญญาอย่างจริงจัง และดูทิศทางจะไปได้ด้วยดี ส่วนโคนาเต้กับลิเวอร์พูลตอนนี้ยังห่างไกลจากคำว่าตกลง และเมื่อคุณมีสโมสรอย่างเรอัลมาดริดยืนรออยู่ มันก็ยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้ลิเวอร์พูลต้องรีบหาคำตอบ ถ้าไม่รีบอาจกลายเป็นสถานการณ์คล้ายๆกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่เกือบเสียฟรี หรือกรณีในอดีตของนักเตะคนสำคัญที่ปล่อยให้หมดสัญญาจนสโมสรได้เงินแม้แต่เพนนี่เดียว คำถามคือลิเวอร์พูลควรทำอย่างไร หนึ่ง จะยอมเจรจาต่อสัญญาและให้ค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้น เพื่อเก็บโคนาเต้ให้อยู่เป็นรากฐานแนวรับต่อไป สอง หรือหากนักเตะต้องการย้ายจริงๆ ควรปล่อยตั้งแต่ซัมเมอร์หน้า เพื่อให้ได้ค่าตัว สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ดีกว่าปล่อยฟรี ถ้าเราดูจากสถานการณ์ตลาด กองหลังระดับโคนาเต้ อายุยังเพียง ยี่สิบหก ปี ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงมาก ถ้าลิเวอร์พูลปล่อยฟรีจริง ๆ จะเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจของสโมสรอย่างใหญ่หลวง อีกประเด็นคือ ความสัมพันธ์กับแฟนบอล ถ้าเขาย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัว ความรู้สึกมันจะเหมือนการหันหลังให้สโมสร แตกต่างจากการย้ายที่มีค่าตัว ที่อย่างน้อยแฟนๆ ก็จะมองว่าสโมสรได้เงินไปต่อยอดทีมบ้าง ฝั่งเรอัลมาดริดเอง เขากำลังวางแผนอนาคตแนวรับ เพราะดาบิดอาลาบามีอายุมากขึ้น ส่วนเอเดอร์มิลิเตาก็เจ็บยาวในช่วงก่อนหน้านี้ โคนาเต้จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่พวกเขาจับตามอง ขณะเดียวกันซาลิบาก็อยู่ในลิสต์ด้วยเช่นกัน แต่ด้วยสัญญาของซาลิบาที่หมดปี สองพันยี่สิบเจ็ด ทำให้ยากกว่าที่จะดึงตัวในระยะสั้น ดังนั้นมาดริดจึงมองว่าโคนาเต้เป็นเป้าหมายที่จับต้องได้มากกว่า คำถามที่ผมอยากชวนแฟนๆลิเวอร์พูลมาคิดก็คือ ถ้าคุณเป็นบอร์ดลิเวอร์พูล คุณจะเลือกเก็บโคนาเต้ไว้ด้วยการยอมเพิ่มค่าเหนื่อย หรือจะขายเขาออกไปซัมเมอร์หน้า เพื่อเลี่ยงความเสี่ยงเสียฟรี และถ้าโคนาเต้ย้ายจริง ๆ คุณคิดว่าใครคือกองหลังที่เหมาะจะมาแทนเขาที่แอนฟิลด์ ฝากความเห็นไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ เพราะนี่คือสถานการณ์ที่บอกได้เลยว่า ต้องเลือกทางเดิน และอาจส่งผลต่ออนาคตทีมในอีก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้า ข่าวลือเดือด ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนยูไนเต็ด แย่งตัวเซเมนโย เบรมเมอร์ โอลิเซ่ ร่วมวง เรามีข่าวลือการย้ายทีมเดือดๆ ที่เกี่ยวข้องทั้งลิเวอร์พูล อาร์เซนอล และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รวมถึงสโมสรใหญ่อื่นๆ ในยุโรปมาฝากครับ ประเด็นหลักคือชื่อของอองตวนเซเมนโย กองหน้าของบอร์นมัธที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของบิ๊กทีมพรีเมียร์ลีก รวมไปถึงความเคลื่อนไหวของคอบบี้ไมนู มิดฟิลด์ดาวรุ่งปีศาจแดง และกองหลังเนื้อหอมอย่างเบรมเมอร์ของยูเวนตุส เริ่มกันที่เซเมนโยก่อนครับ ดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้ ฟอร์มกำลังร้อนแรงมากในฤดูกาลนี้ ยิงไปแล้ว สาม ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงเล่นเพียง ห้า นัดในพรีเมียร์ลีกทำให้ชื่อของเขากลับมาอยู่ในกระแสการย้ายทีมอีกครั้ง โดยเฉพาะบรรดาทีมใหญ่ลิเวอร์พูล อาร์เซนอล แมนยูไนเต็ด และนิวคาสเซิลต่างก็จับตามอง บอร์นมัธตั้งค่าตัวเขาไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ และยังเหลือสัญญายาวจนถึงปี สองพันสามสิบ ซึ่งแสดงให้เห็นชัดว่าสโมสรไม่ได้รีบขาย แต่ถ้าเขายังโชว์ฟอร์มได้สม่ำเสมอ มูลค่าก็มีสิทธิ์พุ่งขึ้นไปอีก สำหรับลิเวอร์พูลมองในมุมแท็กติก เซเมนโยมีความสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าและริมเส้น สไตล์การเล่นคล่องแคล่ว ดุดัน มีความเร็ว และช่วยทีมเพรสซิ่งได้ดี อาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือก หากในอนาคตทีมต้องมองหาตัวแทนของซาร่า หรือแม้แต่เสริมความลึกให้แนวรุก แต่คำถามคือลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านหรือเปล่า เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา บอร์ดลิเวอร์พูลค่อนข้างระมัดระวังเรื่องเม็ดเงิน ต่อมาที่ข่าวของคอบบี้ไมนู ดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของแมนยูไนเต็ดต้องการย้ายออกแบบยืมตัวในเดือนมกราคมนี้ เพราะโอกาสการลงเล่นยังไม่ต่อเนื่อง ฤดูกาลนี้เขาได้ลงไปเพียง เจ็ดสิบหก นาที จากการเป็นตัวสำรอง สาม นัด แม้รูเบน อาโมริม กุนซือใหม่ของยูไนเต็ดจะยืนยันว่าเขาอยู่ในแผน แต่เจ้าตัวอยากได้โอกาสลงสนามมากขึ้น เพื่อติดทีมชาติอังกฤษลุยฟุตบอลโลก ตรงนี้เป็นโอกาสที่น่าสนใจสำหรับหลายทีม รวมถึงลิเวอร์พูลเองที่อาจจับตา เพราะไมนูถือเป็นกองหลังที่มีความสามารถครบเครื่อง ทั้งเกมรับและเกมรุก แต่อย่างไรก็ตาม โอกาสที่เขาจะเลือกทีมคู่แข่งโดยตรงก็อาจน้อย คงต้องไปหาประสบการณ์กับทีมระดับกลางก่อน ถัดมาที่เบรมเมอร์กองหลังยูเวนตุสวัย ยี่สิบแปด ปี รายนี้กำลังกลับมาฟอร์มดี หลังเจ็บยาวไปก่อนหน้านี้ทำให้มีหลายสโมสรให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิก แมนยูไนเต็ด และลิเวอร์พูลเอง แต่ปัญหาใหญ่คือค่าตัว เพราะยูเวนตุสพร้อมเจรจาเฉพาะข้อเสนอที่น่าทึ่งเท่านั้น ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว ในมุมของลิเวอร์พูล การเสริมกองหลังเป็นเรื่องที่แฟนๆ กำลังคาดหวัง เนื่องจากสถานการณ์ของโคนาเต้ก็ยังไม่แน่นอน ฟานไดเองก็เริ่มมีอายุ ดังนั้นการมีชื่อของเบรเมอร์เข้ามาในลิสต์จึงไม่ใช่เรื่องแปลก ปิดท้ายที่ข่าวของไมเคิลโอลิเซ่จากบาเยิร์นมิวนิก รายงานจากบิลระบุว่าเขากำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัด แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีข่าวโยงกับลิเวอร์พูลว่าอาจเป็นตัวแทนระยะยาวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์จุดนี้แฟนๆ หงส์คงอยากติดตามต่อ เพราะโอลิเซ่ถือว่าเป็นนักเตะสไตล์คล้ายซาลาห์ทั้งการลากเลื้อยและจบสกอร์จากริมเส้น ท้ายๆคำถามที่อยากฝากให้แฟนๆ ร่วมคุยกันในวันนี้ก็คือ คุณคิดว่าเซเมนโยมีคุณสมบัติเหมาะสมเป็นนักเตะลิเวอร์พูลในอนาคตหรือเปล่า ถ้าต้องเลือกจริงๆ ระหว่างการลงทุนในแนวรุกอย่างเซเมนโยกับการอุดแนวรับด้วยกองหลังระดับเบรมเมอร์ คุณอยากให้สโมสรเดินไปทางไหนมากกว่ากัน ฝากความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์นะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่จะสะท้อนความรู้สึกของแฟนหงส์ทั่วโลกต่ออนาคตทีมรักของเรา ไทเลอร์ มอร์ตัน สู้หกคล็อปโค้ชที่ดีที่สุดในชีวิต อาเน่ สล็อตยังต้องใช้เวลา เรามีเรื่องราวที่น่าประทับใจเกี่ยวกับหนึ่งในอดีตนักเตะลิเวอร์พูลที่หลายคนอาจยังติดตามอยู่ นั่นคือไทเลอร์ มอร์ตัน มิดฟิลด์ดาวรุ่งจากแอคาเดมี่ที่ตอนนี้กำลังสร้างชื่อกับโอลิมปิกลียงในลีกเอิง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือบทสัมภาษณ์ล่าสุดของมอร์ตันที่ไปพูดกับสื่อฝรั่งเศสเลอโปรเกรสซึ่งเขาได้ยกย่องเจอเกนคล็อปว่าเป็นโค้ชที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาของตัวเอง คำพูดนี้ทำให้แฟนหงส์หลายคนซาบซึ้ง เพราะมันสะท้อนถึงสิ่งที่คล็อปมอบให้กับนักเตะดาวรุ่ง ไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก หรือถ้วยรางวัล แต่คือความเชื่อใจและโอกาส เราย้อนกลับไปดูได้ว่าคล็อปเป็นคนที่ผลักดันนักเตะอะคาเดมี่เข้าสู่ทีมชุดใหญ่อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ เคอร์ติสโจนส์ หรือแม้แต่การผลักดันสเตฟานบาเชติช ให้ได้ลงสนามแม้สุดท้ายจะมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บก็ตาม ในกรณีของมอร์ตัน คล็อปก็ให้โอกาสเช่นเดียวกัน เขาได้ลงเล่นในเกมใหญ่ ได้สัมผัสบรรยากาศในแอนฟิลด์ และแม้ต่อมาจะถูกส่งไปยืมตัว แต่ก็นั่นแหละครับ คือเส้นทางการเติบโตของดาวรุ่ง ซึ่งมอร์ตันเองก็ยอมรับว่าโอกาสเหล่านี้มีส่วนสำคัญที่ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น มอร์ตันกล่าวชัดเจนว่า คล็อปคือโค้ชที่ดีที่สุดสำหรับพัฒนาการของผม เขาเชื่อมั่นในตัวผม และให้ผมได้เล่นบนเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทุกคำพูดแสดงให้เห็นว่า แม้วันนี้คล็อปจะไม่ใช่กุนซือของลิเวอร์พูลแล้ว แต่ความทรงจำและร่องรอยที่เขาทิ้งไว้ ยังคงอยู่ในใจของนักเตะและแฟนๆเสมอ ในปัจจุบัน มอร์ตันกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับโอลิมปิกลียง เขากลายเป็นหนึ่งในกองกลางดาวรุ่งที่โดดเด่นที่สุดในลีกเอิง และหลายครั้งฟอร์มการเล่นของเขายังถูกนำไปเปรียบเทียบกับกองกลางของลิเวอร์พูลเองด้วยซ้ำ ตรงนี้ทำให้เกิดคำถามว่าลิเวอร์พูลควรจะเก็บมอร์ตันไว้ตั้งแต่แรกหรือไม่ เพราะแม้สโมสรจะขายเขาออกพร้อมเงื่อนไขซื้อกลับ แต่การที่เขาโชว์ฟอร์มได้ขนาดนี้ ก็คงทำให้หลายคนแอบเสียดาย อย่างไรก็ตาม เมื่อมองในเชิงแท็กติก การที่ลิเวอร์พูลมีไรอันกราเวนแบ็กที่กำลังพัฒนา และยังมีวาตารุเอนโด รวมถึงตัวเลือกอย่างบาเชติช ทำให้ตำแหน่งกองกลางตัวรับ หรือหมายเลข หก ไม่ได้ขาดแคลนจนเกินไป แต่ถ้าเอาจริงๆ มอร์ตันเองก็อาจเป็นสำรองที่สมบูรณ์แบบได้เลย แฟนหงส์คงจำได้ดีว่า มอร์ตันเคยได้รับโอกาสลงสนามเกมใหญ่ๆ ในยุคคล็อป เช่นในแชมเปี้ยนส์ลีก เขาไม่เคยกลัว ไม่เคยเกรงใจคู่แข่ง เล่นด้วยความมั่นใจ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขายังถูกพูดถึงจนทุกวันนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือลิเวอร์พูลยังมีเงื่อนไขซื้อกลับ หากในอนาคตเขาพัฒนาขึ้นจนกลายเป็นมิดฟิลด์ชั้นนำ สโมสรอาจใช้สิทธินั้นดึงเขากลับมา ซึ่งมันอาจเป็นดีลที่ได้กำไรสองต่อ คือได้ให้โอกาสนักเตะเติบโต และยังมีสิทธิ์ดึงเขากลับมาสวมเสื้อหงส์แดงอีกครั้ง สุดท้ายเรื่องนี้ทำให้เรากลับมาคิดถึงเจอเก้นคล็อปอีกครั้งครับว่า มรดกที่แท้จริงของเขาไม่ใช่แค่ถ้วยพรีเมียร์ลีกหรือแชมเปี้ยนส์ลีก แต่คือการสร้างนักเตะจากศูนย์ให้กลายเป็นตัวจริงของทีมใหญ่ในอังกฤษและยุโรป และนี่คือสิ่งที่อาร์เน่สล็อตจะต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะไปถึงระดับนั้น เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องผลลัพธ์ในสนาม แต่มันคือเรื่องความไว้วางใจที่นักเตะมีให้กับผู้จัดการทีม คำถามชวนแฟนๆ ร่วมคุยกันวันนี้ก็คือ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรใช้เงื่อนไขซื้อกลับมอร์ตันในอนาคตหรือไม่ และในสายตาของคุณ เจอร์เก้นคลับคือโค้ชที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลตลอดกาลหรือยัง ฝากความคิดเห็นไว้ในคอมเมนต์ครับ ผมอยากรู้ว่ามุมมองแฟนหงส์ทั่วโลกคิดเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ลิเวอร์พูลช็อก เลโอนี่เจ็บ เอ ซี แอล พักยาว อีซัก โทนาลีร่วมส่งกำลังใจ แล้วเราจะพูดถึงข่าวที่ทั้งน่าเสียดาย และสะเทือนใจแฟนลิเวอร์พูลทั่วโลก กับการเปิดตัวของดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี จิโอวานนี่ เลโอนี่ ที่ลงสนามนัดแรกในเกมคาราบาวคัพกับเซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็โชคร้ายได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้า หรือ เอ ซี แอล ต้องพักยาวหลายเดือน ย้อนกลับไปที่เกมกลางสัปดาห์ อาเน่ สล็อตตัดสินใจหมุนเวียนทีมยกชุด เปลี่ยนผู้เล่นถึง สิบเอ็ด ตำแหน่ง และเลโอนี่ก็ได้รับโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตการค้าแข้งของเขา การเล่นตลอด หกสิบ กว่านาทีแรกทำให้หลายคนประทับใจ ทั้งความนิ่ง การอ่านเกม และการสกัดที่แน่นอน เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวในฝัน แต่แล้วเหตุการณ์ก็พลิกผัน เมื่อเขาล้มลงด้วยท่าที่น่าหวาดเสียว ต้องถูกหามออกจากสนามด้วยเปลหาม ผลตรวจยืนยันว่าเป็นอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้า ซึ่งแฟนบอลรู้กันดีว่า อาการนี้อาจต้องพักเกือบทั้งฤดูกาล ตัวอย่างเช่น เวอร์จิล ฟานไดค์เมื่อ สอง ปีก่อน หรือแม้แต่โรดรีที่เพิ่งผ่านมา อาการบาดเจ็บแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังเกม กลับทำให้แฟนบอลรู้สึกอบอุ่นหัวใจ เพราะคนในวงการฟุตบอลหลายคนออกมาให้กำลังใจเลโอนี่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์ แอนดี้ โรเบิร์ตสัน และอิบราฮิมา โกนาเต้ ไปจนถึงนักเตะจากทีมคู่แข่งอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซัก และซานโดร โทนาลีของนิวคาสเซิลที่แสดงความห่วงใยผ่านโซเชียล รวมถึงฟลอเรียนเวียสที่โพสต์ว่าคุณจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม มันสะท้อนให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่ดาวรุ่งธรรมดา แต่เป็นนักเตะที่คนในวงการให้ความเคารพ และมองเห็นศักยภาพระยะยาวจริง ๆ สำหรับเลโอนี่เอง เขาก็ไม่ปล่อยให้แฟน ๆ ต้องรอนาน เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เขาโพสต์ข้อความขอบคุณทุกกำลังใจ พร้อมสัญญาว่าจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม เรื่องนี้ทำให้แฟนบอลโล่งใจขึ้นมาบ้าง เพราะเรารู้ว่าเขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง แต่ถ้ามองในมุมของทีมลิเวอร์พูล ความเสียหายครั้งนี้ถือว่าใหญ่มากครับ ตอนนี้หงส์แดงเหลือเซนเตอร์แบ็กอาชีพแค่ สาม คน ได้แก่ฟานไดส์ โกนาเต้ และโจโกเมส ซึ่งก็รู้กันดีว่าโกนาเต้กับโกเมส ต่างเคยมีประวัติอาการบาดเจ็บเหมือนกัน นั่นทำให้สถานการณ์แนวรับของทีมเข้าสู่ภาวะเสี่ยงทันที คำถามที่ตามมาคือลิเวอร์พูลควรจะเอาตัวรอดจนถึงเดือนมกราคมด้วยทีมชุดนี้ หรือว่าควรลงตลาดหากองหลังใหม่ทันที บางคนอาจบอกว่าเราเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาแล้ว ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สุดท้ายต้องดันไรซ์วิลเลียมส์และนาธาเนียลฟิลลิปส์ขึ้นมาเล่น แต่เราก็เห็นแล้วว่ามันไม่ใช่สูตรที่ใช้ได้ระยะยาว อีกทางเลือกหนึ่ง คือการใช้วาตารุเอนโดลงไปเล่นเซนเตอร์แบ็กในบางเกม ซึ่งเคยเห็นเขาทำได้อยู่บ้างกับทีมชาติญี่ปุ่น แต่ก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดอยู่ดี ดังนั้นความเป็นไปได้สูงมากที่อาร์เน่สล็อตและทีมงานจะต้องมองหาตัวเลือกในตลาดซื้อขายเดือนมกราคม เพื่อเสริมความมั่นใจในแนวรับ แต่ถ้ามองกลับมาที่เลโอนี่เอง นี่อาจเป็นเพียงบททดสอบแรกของนักเตะดาวรุ่ง เมื่อเขากลับมา ถ้าเขายังเล่นได้แบบที่เราเห็นในเกมกับเซาแธมป์ตัน เขาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน คำถามสำหรับแฟนๆวันนี้ คุณคิดว่าลิเวอร์พูลควรหากองหลังใหม่เข้ามาในเดือนมกราคมหรือไม่ และในสายตาของคุณ จิโอวานนี่ เลโอนี่ มีโอกาสก้าวขึ้นเป็นกำลังหลักของหงส์แดงในอนาคตหรือเปล่า ฝากความเห็นกันไว้ในคอมเมนต์ครับ ผมอยากฟังมุมมองของทุกคน
และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆจากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดีและเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.